สวัสดีครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันสงครามยูเครน มีผู้ชมหลายท่านที่ถามถึงเหตุการณ์ในพม่ามา เหตุการณ์ในพม่าก็ยังมีความรุนแรงเช่นเดิม แต่ก็ลดลงจากเดิมในช่วงแรกๆ แต่ชาวบ้านก็ถูกสังหารนี่เป็นประจำไม่ต่างจากยูเครนนี่มากนัก สิ่งที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมไม่มีนานาชาติเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือพม่า ซึ่งมันก็ต่างจากยูเครนมาก เหตุผลก็มีหลายอย่างนี้ด้วยกันนะครับ เรื่องในพม่าคงต้องรอให้ครบสองปีตามสัญญาแล้วค่อยว่ากัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในเราต้องพยายามทำความเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันสงครามยูเครน เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม อันนี้เป็นวันประกาศอิสรภาพจากโซเวียตของยูเครนนะครับ ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี ประเทศยูเครนนี่เพิ่งเป็นอิสระมาได้ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น แน่นอนว่าความเป็นอิสระเนี่ยมันหอมหวาน มีการจัดงานเฉลิมฉลองทุกปี แต่ว่าปีนี้ไม่ได้จัดงานใหญ่โตนะครับ เพราะว่ากลัวจะเป็นเป้าโจมตีของรัสเซีย ซึ่งรัสเซียก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วและรัสเซียก็โจมตีด้วยขีปนาวุธในเมืองเชฟลิน ในภูมิภาคดีนิโปรเปตรอฟ ซึ่งรัสเซียเลือกโจมตีสถานีรถไฟแล้วครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบสอง คน แน่นอนว่ารัสเซียต้องถูกประณาม แต่ก็ทำได้แค่นั้นแหละครับ เพราะรัสเซียไม่ได้รู้สึกรู้สากับการโจมตีพลเรือนนี้อยู่แล้ว เรื่องนี้ทางรัสเซียก็โทษสหรัฐอเมริกาและก็ตะวันตกที่ส่งอาวุธมาช่วยยูเครน ทำให้สงครามเนี่ยมันไม่สงบ ทำให้รัสเซียยังไม่ชนะ และทำให้รัสเซียยังไม่ได้ตามใจหวังซึ่งมันก็แล้วแต่คนจะคิด ยูเครนก็มีสิทธิ์ปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง มีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือได้ ถ้ารัสเซียไม่ได้เป็นสมาชิกถาวรห้าชาติของ ยู เอ็น นะครับ ป่านนี้หนักกว่านี้แน่ แม้รัสเซียจะเป็นชาติที่มีอาวุธนิวเคลียร์ก็ตาม ไม่ได้มาโวยวายแบบนี้แน่นอนนะครับ หกเดือนของสงครามยูเครนนะครับ แม้ว่ารัสเซียจะได้เปรียบทั้งกำลังและก็อาวุธ แต่รัสเซียก็ไม่สามารถประกาศชัยชนะอะไรได้ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่รัสเซียนี้อ้างคือ รัสเซียสามารถแฮกระบบของ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ได้นะครับ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS เป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้ยูเครนนี้ไล่ทุบรัสเซียอยู่ในตอนนี้ จะเป็นไปได้ไหมว่ารัสเซียสามารถแฮกระบบของ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ได้ เอ็ม หนึ่งสี่สอง รัสเซียเคยประกาศว่าสามารถทำลายได้หลายคันนะครับ นอกจากนั้นรัสเซียยังสามารถเจาะระบบของ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ได้ แล้วก็สามารถระบุตำแหน่งของ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ทางทีวีของรัสเซีย และทางยูเครนบอกว่ายังไม่มี เอ็ม หนึ่งสี่สอง นี่ถูกทำลายซักคัน ตอนนี้ยูเครนมี เอ็ม หนึ่งสี่สอง สิบหก ระบบ มีขีปนาวุธขนาด สองร้ ร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนี่หกลูก มีพิสัยอยู่ที่ หกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ขีปนาวุธมีหัวรบ สองร้อย ปอนด์ นำทางด้วย จี พี เอส มีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ สิบหก ฟุตเท่านั้น ถือว่ามีความแม่นยำนี่สูงมาก ดูเหมือนว่ารัสเซียจะเกรงกลัว เอ็ม หนึ่งสี่สอง นี่เป็นพิเศษนะครับ จึงต้องออกมาประกาศหลายครั้งว่าสามารถทำลาย เอ็ม หนึ่งสี่สอง ได้ มาครั้งนี้บอกว่าแฮกระบบของ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ได้ อันนี้มันก็น่าคิดถ้ารัสเซียแฮกได้แล้วก็รู้ตำแหน่งนะครับ รัสเซียจะเหลือ เอ็ม หนึ่งสี่สอง เนี่ยไว้ทำไม ทำไมไม่ทำลายให้มันหมดสิ้น จะได้ไม่ต้องมาระแวงแบบนี้ เพราะฉะนั้นแอดมินคิดว่ามันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียนี่มากกว่านะครับ ต่อให้รัสเซียนี่แข็งแกร่งกว่า แต่ก็มีโอกาสที่รัสเซียจะพ่ายแพ้นี่ได้เหมือนกันนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ข้อที่หนึ่งนะครับ ทหารนี่เหนื่อยล้า ไม่มีแรงจูงใจในการรบ ขาดเสบียง ขาดอาวุธ ขาดกำลังคน เพราะว่ายูเครนเริ่มทำลายคลังอาวุธของรัสเซียได้มากขึ้น กลับกันนะครับ ยูเครนได้อาวุธมากขึ้น อาจรุกคืบตีโต้ได้มากกว่านี้ ข้อที่สองนะครับ ประชาชนรัสเซียเริ่มไม่เอาสงคราม ได้รับรู้ข่าวสารนี้มากขึ้น แม้ว่ามันจะมีผลน้อยต่อรัฐบาลของรัสเซียแต่มันก็บั่นทอนเสถียรภาพได้ในอนาคตนะครับ ข้อที่สามนะครับ รัสเซียอาวุธหมดไม่สามารถผลิตได้ทัน เพราะว่าขาดปัจจัยนี่หลายอย่าง รวมถึงการช่วยเหลือจากพันธมิตรก็มีน้อย จนต้องถอนกำลังกลับไปอยู่จุดเดิมก่อนสงครามจะเริ่มนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในของรัสเซียทางการเมือง อาจทำให้นโยบายนี้เปลี่ยนไป เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ โอกาสที่รัสเซียจะได้ตามความต้องการก็มี โอกาสที่รัสเซียต้องถอยก็มี แต่ว่าดูจากท่าทางแล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วัน ครึ่งปี หก เดือนกว่าๆ มันยากแล้วล่ะครับ รัสเซีย